ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
2,000
2,000เท่าไหร่
2,000 กีบ
2,000 กีบถึก
10 บาท
10 บาท
30
เออก็แก้ว
ใช่ปะ
แล้วแต่แก๊ส1 ถึง 4 แก๊ส
คือบอก
ไม่ได้ อัน
อันนี้เท่าไหร่
นี้สี่อันนี้ 3,000 กีบ
3,000 อ๋อ
โดย 3 บาทก็ 3,000
อันนี้ก็
6,000 นี่ 6,000 เหลืออีก 4,000 4,000 กีบ
4,000เดี๋ยว
โอ้ย
ทั้งหมด
จะเจอไหมที่พักอ่ะ ว่าไง navigator
อ้าวผมสายคนนี้ครับ
ก้มหน้าก้มตาใหญ่เลย ถูกเส้นแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะมันต้องเจอสามแยกก่อน
อ้าวเยียดเยียด
มันเจออะไรนะ
อันนี้ชื่ออะไรชวน
ชวนป่วยปิดแต่คอ
อ้วนเหรอ
ถนนชวนอ้วน
ไม่อยากให้หนูหนัก
หน้าที่ผมนี่คือถ่ายครับ
นี่นะครับ พฤติกรรมของการอยากมาเที่ยวแบบไม่ต้องศึกษาอะไรมาก่อน เมื่อกี้ผมป่วยครับ เวียดนาม
ร้านเนี้ยดังโจมาเนี่ยแต่เราจะไม่มา
เพราะว่า
เพราะเราไม่ใช่โจ
เอาโจไม่มา แถวนี้ย่านอะไรนะเฮีย
ก็เป็นย่าน backpacker อะพวกฝรั่งเยอะ
อ๋อ
เราไม่ใช่ฝรั่งแต่เราก็อยู่ย่านนี้แหละ มีฟูคอฟฟี่ด้วยเนี่ย
เอ้ยมีทูด้วย
เออว่าเพราะมันต้อง
ปรับปรุงหรือเปล่า
ใช่ครับไม่ได้ปิดกิจการแต่เป็นแบบปิดปรับปรุงแทนทำต่อชั้น2และชั้น3ต่อแล้วดาดฟ้าเห็นไหมที่ล้อม ติดกระจกน่ะ
เอาไปทำอะไร
ไปเลี้ยงนก
อ๋อเจริญละชีวิต
นี่ป่ะซอยนี้เปล่า
ตอนนี้เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง ถามไหม
อ่า
ได้เลย
เฮ้ย เป็นไงบ้าง สุดสุดไอ้สุดนี่คือ
เดินหลง
หลงหนุกดิ
เฮ้ยหนุกหนุก
หนุกดินี่คือเขตของ
นี่คือถนนข้าวสารของลาวครับ
ครับ
เป็น
ผมไม่เห็นข้าวสารสักเม็ดเลยพี่
ย่าน back
ไม่น่าเล่นนะ
ถนนข้าวสาร
ตอนนี้คงได้ข้าวเหนียวไม่ก็ข้าวโพดมา
วีโฮมวีโฮม
ของเราอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ปิโก้
เออ
ไม่ใช่ดิอันนี้ดวงเดือน
เป็นวีโฮมหรือวีโฮเทลวะ
ดวงเดือน
ดวงเดือน
อันนี้ดวงเดือน
เออนี่ไงที่เขาบอกว่าผ่านศาลจีนอะไรก่อนใช่ป่ะเนี่ย
มันซอก
ตรงนี้ป่ะที่เขาให้เราเดินมามันมีซอยซอกแซกอะไร
ไกลนะจะเดินไหวเหรอ
ไหวดิ
ไหวไม่ไหวไม่รู้เดินอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ตอนนี้นะฮะ
เป็นลม
แย่งไปก็ได้ครับ
และนี่ปั๊มน้ำมันในน้อยอยู่มีไฟแดงปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆครัวเข้าไป ทางนี้แถวนี้
ดิมโฮมดิมโฮมดิมโฮม2
ไม่ได้ดิมโฮมต้องดิมโฮมสองติดกันเลย
กัน
โฮมอยู่เลย
ออกไปนี่แล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อซึ่งไปอีกไม่ถึง
เลี้ยวผิดซอย
แสดงว่าแถวนี้ขึ้นไม่ได้
โอเคไป
ครับ
ขอไลน์ครับ
ฮะ
มีเจ้าของหัวหน้าแก๊งทัวร์นะขอไลน์ครับ โดยที่เอาเงิน 3,000 แลก ID ไลน์
ID ไลน์
ว่าลงทุนมาก
ลงทุนสูงนะ
แถมเงินอีก900,000
ถือว่าน่ารัก น่ารักดี
เหมือนมันไปนั่งคุยกับสนอะไรไงไม่รู้
ถ้าสอนอมีอย่างนี้ก็จะนั่งคุยทั้งวันอ่ะ อุ้ยไม่ได้พูด
ไปอีกสองซอยอ่ะ
ออกไปข้างหน้าใช่ไหม ออกไปข้างหน้าแล้วเดินไปอีกสองซอย
อืม
เก็บแบงค์พันไว้ดีๆก่อนวะ
ตะกี้ผิดซอยครับ ตอนนี้มา
ผิดโคตรไกลอ่ะ
แม่ง คนละทิศกันเลย
สถานที่ อะไรแค่วแค่วเนี่ย
ปังแค้วปวกปังปวกปวกแค้ว
กิโลกรัม8,000 กีบ40โล40เหรอคืออะไร
โลละ
40
แล้วเราก็มาถูกจนได้
ไปนั้นอยู่ไหนวะ
แล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว เฮ้ย
ขอวอดก้าพื้นเมืองก่อนเลยครับ
ถึงแล้วครับทีมโฮมโฮสเทล
ด้านน้ำดู
เนี่ย อยู่ในช่วงของเช็คอิน อยู่ในช่วงของเช็คอินครับ โดยหัวหน้าแก๊งลงชื่อก่อน
ไม่ต้องไปไกลนะเบยลาวก็อยู่นะ
วันนี้วันที่อะไร29
ใช่ ออเดอร์ครับถึงที่พักแล้วโอบเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับเหนื่อย
ไม่ครับพี่น้องออม
เยสแอร์มันไม่เย็นอ่ะร้อนอ่ะ
ตอบอะไรไว้อะ
เดี๋ยวนี้เพิ่งเปิดแม่
ต้องรวมก็
เนี่ย ถึงที่พักแล้ว
เหนื่อยสุดๆอยากอาบน้ำมาก
โดดน้ำกันเลยไหมล่ะ
ดีนะสวนน้ำกัน
มาแล้ว
ไก่นอเนนโทนางมนโทธนาคารที่ตัดสินความคิดฉันว่าพี่เรนมีความจำเป็นบางอย่างที่ต้องขับรถวิ่งย้อนสวนเลนมันจะโคลนมันจะเล่นมันจะเฮิร์นมันจะเพนฉันก็ต้องไปจะไปกลัวอะไรสุดท้ายก็ต้องตาย in the end
หาของกินต่อครับ
หลังจากเจอ
เราจะไปเดินริมโขงครับ
อะไรไป70 นะลืม
ครับ
แล้วเราก็จะหา อาหารตามตลาดกินครับวันนี้
ครับ หลังจากที่เมื่อเช้าเราโดนไป
อะไรอะไรนะ
อะไรนะ
ครับเฝอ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 
อะไรนะเขาเรียก เฝอใช่ไหมเออเฝอโดนไป75ครับ สนุกเลยทีเดียว
ที่หายไปกินไอ้แท่งๆแม่ง25
นะ
บาทอิ่มก็อิ่ม
เออแท่งอันนั้นเท่าไหร่เขาเรียกอะไรนะเฮียอันนั้นอ่ะ ไอ้แท่งอ่ะแท่งขนมปังอ่ะ
ข้าวจี่ปาเต้
เออ
โอ้นึกว่าไส้กรอกอี
นะ ตอนนี้ถึงริมโขงแล้วครับ เรามาทำอะไรครับ
เรามาเกียนอาเซียนครับ
แก๊งเกียนตะลุยอาเซียน
เริ่มที่ลาวก่อนนะครับ
นี่พี่เกียร์พี่เกียร์
เขาแลกตังค์แล้วเหรอตรงนี้ เขาแลกตังค์แล้วเหรอ
มันต้องเก็บตังค์ด้วยเหรอ
ค่าเข้าเหรอ
มีเสียงเหรอ
เกี่ยวกับเรานะ
ค่าเข้าเหรอ
ไปดิเดินเข้าไปดิ
ขวางรถเขา ฝากเอก็ได้
อ๋อนั่นมันเอนี่มันชู
ลาทูขึ้นเขาดีมากครับเห็นฝั่งลาวเลย
โอ้ยไซส์ดีแท็ก
ดูบ้านเราจะบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
มาดิ
นั่นครับบ้านผมหลังคาสีแดงๆนะ
ไหนวะ
อุ้ยดีเจดูถังขยะสิ
ถ่ายถังขยะที่ดีเจ
นั่นแหละครับถังขยะเขาเป็นวิว จะไปเต้นเรียนเต้นแอโรบิกกับเขา
ใคร ใครจะเต้น
พี่ก๊อฟ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้อาร์มไปไหนเราก็ไม่รู้ครับ
ไอ้อาร์มไปไหนเนี่ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นไอ้อาร์มอะ
อาร์มเดินตามหญิงไปแล้วเห็นหญิงปุ๊บเดินตามไปเลย
เดี๋ยวกระเป๋าตังค์